สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกันอีกหนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือบาวมายากลนั่นเองนะครับผมเป็น Ranger สายพลังธาตุแสงนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะอึดเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังใช้งานได้ดีครับผมเพิ่งจะหมดตู้กาชา Ranger ธาตุยอดนิยมไปเองครับซึ่งในตู้นั้นมีตัวของบาวมายากลอยู่ด้วยนะครับผมส่วนธาตุมืดจะเป็นตัวของโคนี่สล็อตนั่นเองครับผมก็เลยจะมาทำการรีวิวตัวบาวมายากลนั้นให้ดูนะครับผมตัวนี้นั้นผมก็เปิดมาได้จากการเปิดแพ็ค Ranger นั่นเองนะครับผมในหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะครับมันมีตัวของบราวมายากลมาขาย แล้วก็ผมนั้นสุ่มดวงเปิดได้ออกมานั่นเองนะผมได้บราวมายากลมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมอ่ะผมก็เลยไม่ได้เปิดทางด้านของกาชาท่ายอดนิยมไปนั่นเองนะครับเพราะว่าผมมีครบทุกตัวแล้วนั่นเองครับในกาชานั้น ผมก็ยังคงเก็บตั๋วต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดู status ของมันกันดีกว่าครับว่า Ranger ตัวนี้นั้นมี status เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยครับข้อเสียของบาวมายากลหลักๆเลยนะครับผมที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือค่าแร่นั่นเองครับผมใช้แร่ถึง สองพันสี่สิบ หน่วยนั่นเองครับค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะฉะนั้นแล้วจะเป็นต้องใส่เกียร์ลดแร่อย่างน้อยๆเนี่ยสองจุดเป็นอย่างต่ำครับสองจุดนี่ก็คือก้ำกลืนฝืนทนใช้แล้วนะผมจริงๆแล้วควรจะใส่สามจุดด้วยซ้ำนะครับไม่งั้นแล้วการใช้งานนี้จะใช้งานได้ลำบากมากอยู่พอสมควรเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดู status กันต่อนะผม status ถัดมาก็คือพลังโจมตีนั่นเองครับพลังโจมตีของมันนั้นอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะผมในร่างเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแบบนี้นะครับส่วนร่าง max นะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งล้านสองนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับสำหรับสายพลังปกติแล้วตัวเลขก็จะอยู่ประมาณแค่ หกแสน ถึง แปดแสน อะไรประมาณนี้ผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะถึงล้านสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ว่าตัวนี้นั้นเกินหนึ่งล้านไปนะผมถือว่า damage ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมสำหรับสายพลังตัวนี้อ่าต่อมาครับพลังชีวิตนะครับผมร่างเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะผมอยู่ที่หกล้านเจ็ดนะครับผมส่วนร่าง max นะครับผมจะอยู่ที่สิบสองล้านกว่านะผมโอ้โหถือว่าค่าเลือดเยอะมากนะผมสำหรับสายพลังเยอะแล้วก็ถึกมากด้วยเช่นเดียวกันนะผมสำหรับความสามารถแฝงของมันนะผมค่าเลือดแบบนี้คือถึกมากเลยครับค่าแฝงก็เยอะด้วยครับทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตายยากมากผมช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับการเป็นตัวชนรับ damage จากศัตรูนั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนความเร็วในการโจมตีผมถือว่าปกติครับผมปานกลางครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นก็ถือว่าเร็วอยู่พอตัวครับเพราะว่าเกินหนึ่งร้อยมานั่นเองครับก็ถือว่าเร็วอยู่ครับหนึ่งร้อยห้าส่วนระยะโจมตีผมก็ถือว่ายังเป็นตัวชนใกล้อยู่ก็พอได้อยู่นะครับผมระยะโจมตีอยู่ที่เก้าสิบครับก็ยังถือว่าไม่ไกลมากจนถึงเป็นตัวชนรองครับแต่ว่าอยู่ใกล้พอสมควรครับก็ยังนับได้ว่าเป็นตัวชนใกล้ได้อยู่ครับน่าจะเป็นตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับผมที่ยังพอจะนับได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ปกติเลยนะครับผมสำหรับสายพลังจะมีค่าทางด้านของต้าน skill ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตัวนี้จะมีค่าความแม่นยำ skill มาให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับแสดงว่า skill นั้นก็ค่อนข้างที่จะแม่นมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้แม่นมากอะไรมากมายนะผมว่าค่าแฝงทางด้านของแม่นยำ skill ไม่ค่อยได้มีมากมายสักเท่าไหร่นะผมการใช้ skill ของมันนั้นก็เลยไม่ทำให้เห็นผลได้ชัดเจนมากนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี cooldown Ranger อยู่ที่ สิบเอ็ด วินะครับผมก็ถือว่าเป็น Ranger แสงมืดยุคเก่านะผมยุคเก่านั้นจะมี cooldown Ranger อยู่ที่ สิบเอ็ด วินะครับผมส่วน Ranger ยุคใหม่นะครับผมจะมี cooldown Ranger อยู่ที่ สิบสาม วิด้วยกันนะครับผมก็เยอะกว่า สอง วินะครับสำหรับ Ranger ยุคใหม่นะผมค่าทำให้ตัวนี้เป็น Ranger ยุคเก่านั่นเองครับซึ่ง Ranger ยุคเก่าของแสงมืดนะผมส่วนใหญ่แล้วจะออกมาในเดือนมีนาคมครับซึ่งเป็นช่วงครบรอบเกม Ranger ครับแปดปีเก้าปีอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะฉะนั้นแล้วก็รอติดตามเดือนมีนานี้ได้เลยครับว่าแสงมืดตัวใหม่นั้นจะเป็น Ranger แสงมืดรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับผมอ่ะซึ่งจะมี cooldown Ranger ต่ำกว่าปกตินะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีข้อเสียหลักๆเลยครับที่ทุกคนควรจะต้องรู้นะครับผมนอกจากทางด้านของแร่ที่ใช้เยอะเกินไปแล้วเนี่ยยังมีด้านของการโดนสถานะของมันนะครับผมสถานะที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือมีอยู่สามอย่างนั่นเองครับผมจะมีการใบ้ครับผมสองครับเป็นทางด้านของการ stun ครับผมแล้วก็สามครับเป็นทางด้านของการ knockback หรือกระเด็นถอยหลังนั่นเองครับสามอย่างนี้นะครับผมตัวนี้นั้นค่อนข้างที่จะโดนง่ายมากนะครับผมโอ้แป๊บๆก็คือโดนใบ้แป๊บๆก็คือโดน stun แป๊บๆก็คือโดน knockback นะครับผมทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ออก skill ตามที่มันหวังนะครับฉะนั้นแล้วทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถหวังพึ่ง skill อะไรได้มากมายผมเพราะว่าโดนทางด้านของ skill สถานะป่วนหนักมากนะครับผมทำให้มันไม่สามารถออก skill อะไรได้ตามที่มันต้องการนะครับผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมาดู skill กันอีกสักนิดนึงนะครับ skill ที่หนึ่งครับผมเป็นทางด้านของเวทีลึกลับครับเป็น skill damage สี่สิบเท่าครับผมค่อนข้างจะหนักเลยทะลุอมตะแล้วก็ knockback ครับผม skill นี้มี cooldown skill อยู่ที่สามวิครับแล้วก็มีระยะความกว้างของ skill อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบจุดครับค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวผมแล้วก็ damage หนักนะครับผมสำหรับสายพลังนะครับสี่สิบเท่าเลยทีเดียวแล้วก็ cooldown skill นะผมค่อนข้างที่จะต่ำมากครับสามวินั้นทำให้มันออก skill ได้ถี่ยิบครับผมอ่าแต่อย่างที่ผมบอกไปครับข้อเสียของตัวนี้คือโดนสถานะง่ายใช่ไหมครับทำให้ skill นี้เนี่ยออกได้น้อยลงนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามหรือศัตรูเราเนี่ยมักจะมีพวก skill ป่วนพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมทั้ง knockback ทั้ง stun ผมตัวนี้นี่คือรับ damage รับสถานะกันไปเต็มๆเลยนะครับทำให้สามวิเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกับที่มี cooldown skill ปกติเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วผมก็เลยบอกว่าตัวนี้เนี่ยมี cooldown skill ต่ำก็จริงแต่ว่าใช้งานได้ไม่ดีจริงนะครับผมเพราะว่ามันโดนสถานะง่ายปุ๊บพอโดนใบ้มันก็หยุดใช้ skill พอโดน stun มันก็ยืนนิ่งใช้ skill ไม่ได้พอโดน knockback มันก็ทำให้ cancel skill ที่กำลังจะออกนั้นหายไปด้วยเช่นกันครับก็ต้องรอ cooldown skill อีกสามวิด้วยกันนะครับผมทำให้ตัวนี้นั้นมีปัญหาการใช้งานนั่นเองนะผมแต่ว่าเรื่องความถึกนั้นเป็นที่หนึ่งแน่นอนครับตัวนี้ค่อนข้างจะถึกมากพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะต่อมาครับใน skill ที่สองเป็น skill buff นั่นเองครับผมโชว์นกพิราบครับสร้างเกราะเลือดห้าเท่านะผมแล้วก็ buff การต้าน skill อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ heal เลือดอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าตัวนี้ครบเครื่องเช่นเดียวกับโคนี่อามาเทระสึนะครับผม แถมมีความสามารถอย่างความสามารถบังคับคือ last attack นั่นเองนะครับผม ส่วนความสามารถ hyper เป็นทางด้านของตัวหนืดนั่นเองครับ ก็ถือว่าครบเครื่องครับเหมือนโคนี่อามาเทสึทุกประการนะครับผม แต่ว่าโคนี่อามาเทสึนั้นออกมานานแล้วมากกว่านะครับผม แต่ว่าโคนี่อามาเทสึนั้นจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่โดนสถานะง่ายนั่นเองครับมีทั้ง skill damage นะครับผม แล้วก็มี skill buff เช่นเดียวกับตัวของบราวน์มายากลครับ แล้วก็มีความสามารถเปิด Last Attack กับตัวหนืดเช่นเดียวกันเลยนะครับผม ทำให้โคนี่อามาเทสึเนี่ยผมแนะนำใช้เป็นตัวชนมากกว่าตัวของบราวน์มายากลนะครับผม โดยบราวน์มายากลนั้นจะใช้งานได้ดีก็ต่อเมื่อตัวเกมนั้นมีการปรับและ buff ให้มันเก่งมากขึ้นในแต่ละช่วงเวลานั่นเองครับ ตัวนี้ก็มีการปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วช่วงนี้มันยังไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ผมก็เลยยังไม่แนะนำให้คนหยิบมาใช้งานกันนะครับ ไม่ว่าจะเปิดได้ก็นำไปใช้ใน guild war จะดีมากกว่านะครับผมคุ้มค่ามากกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็การใส่เกียร์ของตัวนี้ผมสำหรับเกียร์ฟรีครับก็เป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ใช้งานได้อยู่นะครับผมใครที่มีเกียร์กระดิ่งครับก็ใส่กระดิ่งเลยนะครับผมช่องกลางก็ใส่ชุดซานต้าหรือเกียร์ป้องกันอื่นๆที่ดีที่สุดก็ได้ครับถ้ามีเกียร์รถแรกที่ดีกว่านั้นก็ใส่ได้ก็จะยิ่งดีมากนะครับผมช่องแรกก็ใส่เป็นคาถาคริสต์มาสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าใครจะใส่เกียร์ฟรีที่เป็นเซต damage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของธนูนะครับผมแล้วก็โล่แห่งการปกป้องครับแล้วก็กระเป๋านะครับผมให้มันมีค่าเลือดสักนิดนึงครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับแต่ว่าต้องยอมรับกับค่าแร่ที่ใช้ถึง สองพัน เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เป็นตัวชนนะครับแนะนำให้รอเปิดทางด้านของโคลัมโบเรนเจอร์มาเป็นตัวชนใช้งานจะดีกว่าครับค่าแฝงก็มีพอๆกันนะผมแต่ว่าทางด้านของการโดนสถานะหรือว่าค่าแร่นั้นอาจจะใช้ได้น้อยกว่านั่นเองนะครับผมถือว่าคุ้มค่ากับการใช้งานมากกว่าตัวของบาวมายากลอีกนะครับเดี๋ยวไปลองทดสอบกันที่ stage หลักกันดูก่อนนะครับผมมาดูกันครับว่า skill damage สามวินั้นจะเป็นยังไงบ้างนะผมในด่านที่ สามร้อยเก้าสิบหก เลยครับด่านเดิมที่ทดสอบกันประจำนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมรอ Ranger ฝั่งตรงข้ามปล่อยออกมาก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงผมรอดูใกล้ๆสักนิดนึงนะครับรอดูทางด้านของ skill buff มันด้วยครับว่า buff ไกลป้อมมากแค่ไหนนะผมออกมาก็เกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับอ่ะก็ buff ไม่ได้ไกลป้อมมากครับผมปกติเลยนะครับฮึบออก skill ฮึบนี่ครับผม knockback ครับก็ถือว่า damage หนักอยู่นะครับผมสำหรับสายพลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เวลแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นเลือดศัตรูยังลดไปขนาดนี้เลยนะครับผมทำให้คิดว่าตัวนี้ก็ damage หนักพอสมควรครับถ้า max นะครับผมอ่ะในร่าง max นั้นผมว่าใช้งานได้ดีกว่าร่างเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเยอะเลยนะครับผมอ่าส่วนใหญ่แล้วคนจะจะใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะผมแต่ว่าร่าง max นั้นผมแนะนำมากกว่านะครับการโดนสถานะง่ายนั้นก็ยังคงมีอยู่ครับแต่ว่าร่าง max นั้นความถึกนั้นจะ มีมากกว่าแล้วก็ใช้งานได้เห็นผลได้ชัดว่าเก่งมากกว่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับผมอ่าฉะนั้นแล้วผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เป็นร่าง Max จะดีกว่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเยอะมากนะครับผมเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนั้นใช้งานยากครับเพราะว่า cooldown Ranger นั้นค่อนข้างจะมากทำให้ปล่อยตัวมาชนได้ไม่มากสักเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับให้เห็นกันชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ knockback ในด่านปกตินั้นก็ติดกันรัวๆอยู่แล้วนะครับผมก็มาดูกันเลยครับให้มันวิ่งไปเลยนะครับผมนี่ครับตั้งแต่หน้าป้อมเลยทีเดียวครับอ่าก็ถือว่า skill ครบเครื่องครับผมทั้ง buff ช่วยทีมนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ skill damage ก็ออกถี่ยิบเลยนะครับมันเสียแค่ใช้แร่เยอะกับโดนสถานะง่ายแค่สองข้อนี้เท่านั้นนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วตัวนี้นี่จะโหดมากเลยนะครับอาจจะเป็นตัวโกงอีกตัวหนึ่งที่เป็นแสงมืดสายพลังเลยนะผมอาจจะใช้กันทุกทีมเลยก็ได้ครับแต่ตอนนี้ก็มีการเอาเข้าออกอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้นั้นมันไม่ได้เสถียรอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเกมนั้นก็ปรับอยู่ตลอดเวลาครับความเก่งกาจของ Ranger บาวมายากลนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากมายครับให้ใช้ตัวของบาวมายากลนะครับผมสำหรับผู้เล่นปกตินะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นระดับตำนานหรือว่าระดับ top comp เนี่ยเขาก็ปั้น max ได้ง่ายอยู่แล้วนะผมว่ากบชมพูเขามีเยอะนะครับสามารถเปิดหาได้แต่เราๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ปั้น max มาใช้งานเลยนะครับผมไปปั้นตัวโคนี่สล็อตจะเก่งมากกว่าครับผมหรือว่าปั้นตัวเจสสิก้าแสงมาแบกทีมยังใช้งานได้ดีมากกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปลองดูทางด้านของ พี วี พี กันครับว่าจะใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาดูกันครับตอนนี้ผมก็อยู่ลีก Master หนึ่งอยู่นะครับทีมแรกผมมีตัดแรกหมดสี่ตัวด้วยกันครับผมบวกเอลซ่าแล้วก็ชินจังอีกหนึ่งตัวครับผมแล้วก็มีเบนิมารุด้วยครับมาลองลุยกันดีกว่าว่าบราวน์มายากลนั้นจะยืนชนกันไหวเปล่าครับในเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมอ่า เกียร์นี้ผมก็ใส่เพื่อให้หลายคนเห็นว่าเกียร์มันไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายครับผมเพราะว่าผมก็มีเกียร์ที่ดีกว่านี้ครับในการลดแร่ของมันเยอะนะครับผมแต่ว่าผมไม่ใช้ครับเพราะว่าไม่อยากจะถอดมันออกมาด้วยนะครับผมตัวอื่นมันเปลืองทางด้านของโฆษณาเยอะนะครับผมตอนนี้ก็กำลังสับเปลี่ยนเกียร์ของ Ranger ตัวอื่นๆอยู่ในทีมนะผมไว้ผมจะมารีวิวกันให้ดูอีกรอบนึงด้วยครับสำหรับเกียร์ใน Ranger ในทีมของผมนะครับผมอ่ะเนื่องจากในคริสต์มาสนั้นผมได้เกียร์ใหม่ๆมาเสริมค่อนข้างจะหลายชิ้นด้วยกันนะผมผมก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเกียร์ในทีมอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องรอทางด้านของเขี้ยวมังกรในการอัปเกรดเกียร์ Ranger เจ็ดดาวให้มันทะลุนะครับผมแล้วก็ทางด้านของคัมภีร์ที่ไม่พอในการสลับค่านะครับผมอ่า โอ้ทีมผมก็โดนรัวๆเลยนะครับผมยันไม่ออกเลยนะครับสำหรับเมริรัตนี่ครับผมโดน stun กันรัวๆครับสำหรับทางด้านของบราวน์มายากลนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนี่นะครับข้อเสียมันผมก็เลยไม่แนะนำให้ใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับผมอ่ามันใช้งานได้ยากมากนะครับถ้าเกียร์ไม่ดีจริงนะครับผมอันนี้เกียร์ธรรมดามันก็จะให้ผลแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผม stun กันรัวๆครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมทีมผมอ่า บอกแล้วครับใช้งานยากมากครับผมสำหรับบาวมายากลน่าจะแพ้ครับทีมนี้ไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหโดนลุมยับยับเลยครับหน้าป้อมไม่ไหวแล้วครับผมแล้วก็แร่มันใช้ถึงเก้าร้อยเลยนะครับก็เรียกออกมาได้ยากครับผมอ่าไม่ไหวครับตาแรกแพ้ไปก่อนเลยนะครับถ้าเป็นเมเดรัสที่ผมใช้ประจำเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ cooldown Ranger ของตัวบราวน์มายากลเนี่ยมันเยอะครับทำให้เรียกตัวมาชนไม่ทันนั่นเองครับตายเร็วกว่าการเรียกตัวมาเสริมนั่นเองนะครับผมอ่ะมาทีมต่อมากันดีกว่านะครับโอ้ทีมนี้ตัดแร่หกตัวเลยครับถ้าบราวน์มายากลนี่น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับผมมาครับทีมนี้ก็ได้ครับผมตัดแร่ทั้งหมดสี่ตัวครับผมอ่ะมาครับลองดูกันจะพอไหวบ้างหรือเปล่าสักทีมหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทีมแรกก็แพ้ไปแล้วนะผมบาวมายากลมันตัวชนนี่ใช้งานยากมากนะครับผม มาดูกันครับว่าจะโดนสถานะอะไรบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับมายากลในรอบนี้นะครับผมตอนนี้ยังไม่โดนสถานะอะไรอ่ะโดนแล้วครับผม stun อีกแล้วนะครับติด stun เรียบร้อยครับแม้ว่าตัวที่เพิ่งจะออกมาใหม่ๆหลังป้อมผมก็โดน stun อีกแล้วนะครับ โอ้โหนิ่งไปเลยครับผมถ้าทางจะเป็นจากผลของโคนี่สล็อตนะใช่จริงๆด้วยครับโคนี่สล็อต stun ก็เลยยาวหน่อยนะครับผม เอาเรียกตัวออกมาชนหน่อยครับไม่ไหวแล้วครับผมกองหน้าผมยืนกันไม่ได้นะเพราะว่าบาวมายากลนั้นตายง่ายไปหน่อยนะครับผมอ่าเพราะว่าเกียร์มันไม่ได้สุดอะไรมากมายผมแล้วก็แร่ใช้เยอะแถมตัว cooldown Ranger ก็ยังเยอะอีกนะผมเรียกมาเสริมทัพได้ไม่ค่อยทันนั่นเองนะครับแถมยังแพ้ Ranger ธาตุมืดอย่างพวกเจมม่วงโคนี่สล็อตด้วยนะผม stun กันรัวๆเปลี่ยนร่างกันรัวๆครับผมโดนสถานะง่ายมากครับการใช้งานเลยมีปัญหาหนักมากนะผม skill ก็เลยไม่ค่อยได้ออกอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับผมออกน้อยมากครับแล้วก็ความแม่นยำก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับผมส่วนใหญ่จะยืนนิ่งให้โดน damage กันมากกว่านะครับอ่าทีมนี้ยังพอไหวผมบาเมโกยังพอต้านไหวครับก็เริ่มออก skill แล้วผมพอว่า พอไม่มีทางด้านของ Ranger ที่ใส่สถานะของตัวบาวมายากลได้ก็ออก skill กันถี่ยิบเลยนะผมอ่านี่ครับเห็นไหมออกกันรัวๆนะครับพอโคนี่สล็อตกับเจม่วงตายไปก็อย่างที่เห็นได้เลยนะครับอ่าก็ชนะไปครับทีมนี้ ขอแค่ไม่มีตัวทำสถานะกับตัวของบราวน์มายากลได้ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีมากอยู่เลยนะครับผมอ่าตกมาลีก Master สองเลยนะครับมากันอีกสักทีมนะครับผมโอ้ทีมนี้มีนั่งของบาวด้วยนะครับบาวบินนะครับเอามาลองดูกันสักหน่อยนะผมขอเปลี่ยนตัวกันบินสักครู่ครับแซลี่หิมะต้องจัดการบราวได้นะครับผมเพราะว่าชาชนะทางนั่นเองนะครับผม ในการเล่นเวลาเจอตัวบินฝั่งตรงข้ามผมพยายามหา Ranger การบินที่ชนะทางธาตุมานะผมจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะผมแม้ว่าจะเวลหนึ่งร้อยสี่สิบก็ตามนะครับโอ้บาวมายากลนี่คือออกมาก็คือตายไปเลยนะครับผมโดนอะไรเข้าไปครับเนี่ยตายง่ายมากนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหเพิ่งออกมาก็คือตายไปแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเอานี่เพิ่งออกมาก็โดน stun อีกแล้วนะครับโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับผมสำหรับบาวมายากลโดนยับยับเลยนะครับผมทางด้านของสถานะการ stun นะครับ โอ้โหไม่ได้ทำอะไรกันเลยทีเดียวนะครับผมอ้าวยังไงครับหาย stun แล้วเดินหน้าได้ไหมบาวมายากลครับผมออกไปยืนชนหน่อยยังไง ยังไงตัวหนึ่งโดน stun อีกแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งก็ยังขยับได้อยู่ครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะผมโอ้โหโดนกันยับยับนะครับฝั่งผม จะพอไหวไหมครับเนี่ยฝั่งเขานี่คือโคนี่สล็อตยืนกันเป็นขบวนเลยนะครับ ถ้าทางจะทำให้บาวมายากลผมนี่ขยับไม่ค่อยจะได้นะครับผมอ่าเราต้อง stun เขาก่อนนะครับด้วยโคนี่สล็อตเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วค่อยเอาบาวมายากลออกมาเล่นนั่นเองนะครับ ดูซิมายากลอ่าไม่โดนแล้วครับผมบาวมายากลอ่าโดน stun อีกแล้วครับผมตัวอื่นในทีมไม่โดนนะครับแต่บาวมายากลก็คือโดนอีกแล้วนะครับผมโอ้โห จะโดนสถานะง่ายเกินไปไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะครับไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะครับผมถ้าตัวอื่นในทีมผมไม่เก่งพอเนี่ยก็คือยืนกันไม่ไหวแล้วนะผมสำหรับบาวมายากล นี่คือในทีมเก่งและช่วยได้ดีนะครับไม่งั้นแล้วมันคงจะยืนไม่ไหวไปนานแล้วนะครับผมอย่างเมื่อกี้นี้ตอนแรกปล่อยออกมาคือตายทันทีเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วบาวมายากลนั้นผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะผมในการใช้งานเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับใครจะใช้ต้องใช้ร่าง max เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในการปั้น max เนี่ยกบชมพูค่อนข้างจะหายากครับสำหรับผู้เล่นปกติฉะนั้นแล้วผมไม่แนะนำการใช้บราวมายากลสักเท่าไหร่ครับใครที่เปิดได้ปั้นเป็นร่าง hyper ได้ครับใช้ในเฉพาะทางด้านของ Guild War เท่านั้นนะครับผมใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับ Guild War เพราะว่ามันเป็นการปล่อยตัวได้แค่ตัวเดียวนะครับผมในแต่ละ ranger นะครับทำให้การใช้งานนั้นมันดีมากครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแฝงถึกพอสมควรเลยนะครับผมการใช้งานก็ประมาณนี้ครับข้อเสียสองข้อแร่เยอะต้องใส่เกียร์มันดีสักนิดนึงครับลดแร่อย่างน้อยสองจุดนะครับผมแล้วก็อีกข้อนึงก็คือโดนสถานะง่ายมากครับทำให้ skill ต่างๆนั้นไม่ค่อยจะออกครับผมแม้ว่า cooldown skill นั้นจะน้อยก็ตามนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับบราวมายากลสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย